สวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันนี้ครูการดาจะมาสอนเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนและชุมชนครับแต่เอ๊น้องๆยังจํากันได้ไหมครับว่าเราก็เคยเรียนเรื่องประชาธิปไตยกันไปแล้วซึ่งมีการเลือกหัวหน้าห้องกันในชั้นประถมศึกษาปีที่1และเมื่อชั้นประถมศึกษาปีที่สองเราก็ได้เรียนเรื่องผู้นําท้องถิ่นและน้องๆเข้าใจความหมายของประชาธิปไตยกันดีหรือ,อยังครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆรู้ไหมครับว่าประชาธิปไตยคืออะไรประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่ให้ประชาชนทุกคน ได้มีส่วนร่วมในการออกเสียงเลือกผู้แทนของตนในการปกครองแบบประชาธิปไตยเราสามารถแบ่งได้เป็นหลายระดับเช่นครอบครัวชุมชนตำบลประเทศเป็นต้นส่วนในคาบนี้เราจะมารู้จักกับประชาธิปไตยในโรงเรียนกันครับและวิธีการในการออกเสียงเลือกตัวแทนจะเป็นอย่างไรเราตามมาดูพร้อมๆกันนะครับในช่วงบ่าย หลังจากที่เด็กๆได้พักกลางวันแล้วจึงขึ้นมาเรียนวิชาสังคมศึกษากับครูการดาสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนกันนะคะมีใครรู้บ้างคะว่าทำไมโรงเรียนของเราถึงต้องมีประชาธิปไตยเป็นเพราะว่าในโรงเรียนของเรามีนักเรียนอยู่เป็นจำนวนมากใช่ไหมครับครู และเหมือนอย่างที่เราเคยเลือกหัวหน้าห้องใช่ไหมครับใช่แล้วคะ่ะพัดในโรงเรียนมีนักเรียนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากจึงจะต้องมีประธานนักเรียนคณะกรรมการนักเรียนและหัวหน้าห้องซึ่งเป็นตัวแทนของนักเรียนที่มาจากการเลือกตั้งตามกระบวนการประชาธิปไตยคะ่ะแล้วทำไมโรงเรียนของเราจะต้องมีประธานนักเรียนคณะกรรมการนักเรียนและหัวหน้าห้องด้ล่ะคะ ก็เพราะว่าตัวแทนที่เราเลือกเหล่านี้สามารถช่วยแบ่งเบาภาระครูในด้านต่างๆเช่นถ้าเป็นประธานนักเรียนก็ต้องช่วยครูทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนถ้าเป็นหัวหน้าห้องก็จะช่วยดูแลเพื่อนๆในชั้นเรียนค่ะนอกจากนี้ยังช่วยทำให้โรงเรียนของเราเกิดความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยจ้าเรามีวิธีการเลือกตั้งอย่างไรบ้างคะเรามีวิธีการเลือกตั้งสองวิธี คือวิธีการเลือกตั้งโดยตรงกับการเลือกตัวแทนออกเสียงแล้วการออกเสียงทั้งสองแบบต่างกันยังไงคะการที่ผู้สมัครอาสาตนเองขึ้นมาแข่งเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียนถ้าจำนวนนักเรียนมีไม่มากการออกเสียงโดยตรงจะดีกว่าจากนั้นจะให้นักเรียนทุกคนลงคะแนนเพื่อเลือกเช่นการเลือกประธานนักเรียน ส่วนการออกเสียงเลือกตัวแทนจะให้นักเรียนทุกคนได้มีสิทธิ์ออกเสียงแสดงความคิดเห็นเช่นการเสนอชื่อเพื่อนในการเลือกหัวหน้าห้องค่ะนอกจากที่ครูการดากล่าวมาแล้วเรามาดูกันต่อนะครับว่าวิธีการเลือกตัวแทนทั้งสองแบบนี้จะเป็นอย่างไรน้องๆครับการออกเสียงโดยตรงจะเป็นการเลือกประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนซึ่งนักเรียนทุกคน จะทำหน้าที่เลือกตัวแทนเหล่านี้จากคุณสมบัติที่เหมาะสมโดยการลงคะแนนเพื่อเลือกแล้วให้นับคะแนนจากเสียงที่มากที่สุดครับส่วนการเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นเป็นกระบวนการประชาธิปไตยในห้องเรียนนักเรียนทุกคนมีสิทธิในการออกเสียงแสดงความคิดเห็นโดยใช้การยกมือและแสดงความคิดเห็นในการเสนอตัวแทนเพื่อเป็นหัวหน้าห้องของเราได้จากนั้น ก็จะใช้มติของคนส่วนใหญ่ในห้องตัดสินโดยการยกมือใช้สิทธิแต่เราสามารถยกมือให้เพื่อนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับและสิ่งนี้จึงเรียกว่าเป็นการปกครองในห้องเรียนโดยตรงครับแล้วที่ห้องเรียนของน้องๆแหละครับมีการยกมือเลือกเพื่อนให้เป็นหัวหน้าห้องบ้างหรือเปล่าและความแตกต่างของการออกเสียงโดยตรงกับการเลือกตัวแทนออกเสียงนั้นแตกต่างกันที่ว่า การออกเสียงโดยตรงคือการที่นักเรียนทุกคนออกเสียงเลือกผู้แทนนักเรียนด้วยตนเองเช่นในการเลือกหัวหน้าห้องประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนจึงเหมาะสําหรับโรงเรียนที่มีจํานวนนักเรียนไม่มากถ้ามีนักเรียนจํานวนมากจะใช้วิธีการเลือกตัวแทนออกเสียงเช่นการเลือกประธานนักเรียนคณะกรรมการนักเรียนโดยให้นักเรียนเลือกตัวแทนของห้องเป็นผู้ลงคะแนนเลือกประธานนักเรียนคณะกรรมการนักเรียน สรุปแล้วในการเลือกตัวแทนทำได้สวิธีคือการยกมือออกคะแนนเสียงอย่างเปิดเผยและอีกวิธีเป็นการลงคะแนนลับโดยเลือกตัวแทนแล้วนำมาใส่กล่องครับน้องๆครับหลังจากที่เราได้รู้จักวิธีการเลือกตัวแทนทั้งสองวิธีแล้วเรามารู้จักความสำคัญของการเลือกผู้แทนกันบ้างนะครับ ร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆรู้ไหมครับว่าการเลือกผู้แทนมีความสำคัญอย่างไรสำหรับชุมชนก็มีการเลือกผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันจะใช้วิธีการออกเสียงโดยตรงด้วยการหย่อนบัตรลงในหีบบัตรเลือกตั้งผู้ใดได้คะแนนเสียงมากก็จะได้รับเลือกเป็นผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านและกำนันในการเลือกผู้แทนนั้นเป็นสิ่งสำคัญถ้าคนที่เราเลือกเป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริตประกอบกับมีความสามารถมีระเบียบวินัยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนมีความรู้และประสบการณ์ก็จะทำให้สังคมมีความเจริญก้าวหน้าทุกๆคนก็จะมีความสำคัญหากคนที่เราเลือกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้อง ผู้แทนเหล่านั้นก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับในสังคมเราทําให้สังคมไม่เจริญก้าวหน้าเช่นเดียวกับการเป็นนักเรียนถ้าเราเลือกคนที่ดีมีความสามารถก็จะทําให้โรงเรียนของเรามีความเจริญก้าวหน้าและทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ